ว บ่เห็นดี มิดสิเลียงสะเอสะเอขึ้น คือสิหมอยละแมงตาย ลูกว่าเจ็บปวดหาย มัน หอนแสบสวงออกแม่เอ้ยโอ้ แม่ เอ้ย พอ ป่านไฟ นรกได้โจดเล่าเผาเนื้อ ลุตวนเด้ ลุตวนเหลือเด้ ลูกหลาน แม่ มืดยาสิมา ใส่ มองคมเหนือและใต้ กะลายแท้แต่แม่ นับแต่วันเจ้าอ่อนลา ในเรื่องลาทรกรรม คำเมยแม่สิทำประการใด ลูกสิเศร้า เบาบาง เสียงลูกคาง แล้วห้องไห้ โอ้ หัวใจ สิขาดแรง ใจแข็งแข็งเด้อลูกเอ๋ยให้ทนกันอย่าหวั่นไหว แม่บ่ปล่อยลูกไว้ สิเที่ยวไทยทำยา มา รักษาลูกชายแพง ให้สว่างเบาเศร้า หอน แม่ อาทนทนการสมองตันอันตีบบีบแขนขาลูกอ่อนน้อยใจละหอย เป็นห่วง หลายสั้นนอกนา ลูกเมีย เอ้ ย โอ้ยโอ้ โอ้ โอ้ โอ้ยน้อ นั่นแล้ว ท้าวเอ้ยถ้ามารดาอยู่นี่ข้าวเดียวสิกับพาวแม่สิไปเที่ยวคนยาหวานอ่านหาถ้าเธอไข่หมากไม่อาจสิถึกซุ่มยามารักษาลูกชายแพงต้องสวงเบาเศร้าหอดท้าวเอ้ยแม่สิไปเดี๋ยวนี้ข้าวเดียวสิกับตาวอยู่กับชาวพี่น้องอย่าให้ห้องเพิ่นสิสั่งเด้อลูกหลาแม่สิเฝ้าไปเฝ้ามาดอก
บัดนี้ ทุติยาภาคเบื้อง บทบาทนิทานไข โปรดตั้งใจสดับก่อนบนเสียนวินตอง มาบัดนี้ขอกล่าวเกี่ยวผู้โลกเกี่ยวกรรมพันธ์ พัทยาได้ถูกโลกไล่ดอกบังเบียดคือกัน คือว่าโลกนี้นั้นหากว่าไปบังเบียดกันบังเบียดคนใด อกใจทนถูกโคโสคนนุนบา คือดังตัวของข้า ทรมานลอยแผลแผลใจไผ่กะบ่ได้อาการไข้หากต่างคน เริ่มเจ็บป่วยขันเบื้องต้นกะท้องปวนม้วนขาละเป็นลมดันพันพายบ่สำบายในเนื้อ นะเย็นอาหารมีเชื่อ แบกเทียนทองเลย ลวง โอ้ยจนโลกหมุนควงควงอันดินเสือเจ้าเมืองเอาโลกยังเอินตั้งเข้าอันแสงแสกเข้ามา เย็นสิบยาเศร้าหมอ บ่เถิกเคียงพ่อหน่อย นะโอ้ยน้อแม่จังว่าการข่อยบ่เคยเป็นเนื้อสาเมละเจ็บเส้นเอ็นแสบเนื้อสำไฟเกียนกี เผา ปวดหอดบ่อยากเบา ปวดหอดเข้าแขนขา ปวดหอดตาหัวหู ปวดแห้งเป็นนาย ปวดเอาหลายขันเหลือล้นพ่อปันโอนขอนตอกเสียวปวดออกจนหน้าเหี่ยวจนหัวเขียวสิจอดกัน นะปวดมองนี้แล้วก็ตำมองหันปันโลกแทงผีแปง ปานน้ำแข็งตนตัว สั่นละลัว กว่ายานทรมานกันเอาไว้สะคนกายอ่อนโบ เธอผู้ใด จังเสียหอนนนอน มานุ โอ้ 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 เอนอจากนั้นภัททิยกุมารก็ได้สลบสลายในที่สุด และไปในที่ที่อันไม่ควรก็มีนักขาละครั้งนั้นแล
ตอนนี้ นาน กล่าวถึงมารดาเงา เงา หัวใจได้พันผูกคิดน้ำลูกผู้ป่วยไข้ กะหนหอดอ่อนละหอย โอ้ยนางกะหาควาก่อนคนผู้เก่งทางอย่างนะอนิจจา บ่มีเลยผู้ที่เคยเห็นพอ โง่ ไปตามแนวทาง สอ หา หมอยา สิมา ใส่ หมอคุมเหนือและไทย กะหลายแท้แต่แม่หา นับแต่วันเจ้าอ่อนลาได้เหลืองลาทรกาม แม่สิทำประการใด ลูกสิเศร้าเบาบาง สุดแล้วดื้อ สุดแล้วละบัดหานี่ นะ เมาที่ทั้งเสียไป นะอ่อนลายเด้ อ่อนกระใจบ่วันเหตุหอบละโหยแห่งลา บ้านพองเพอ วานานอน ยางนำทางบัดก้าวยางนึกนอกบายขันไม้พอได้พบหมอ นะแล้วก็จังคิดพอพระคุณทานอาจารย์นะ โอ้ยโนเม ธรรมบาลผู้ทรงศีลยอดมหาเทนเจ้า จังฟ้าเอาต้นเขา อารามแล้วก้มกราบเรียนในสาบทุกขอพระคุณทานการไทย นะเพิ่นบอกว่า อย่าแก้ไขมากไม่ หรือไขอื่นกับพ่อมี จากสิดีหรือไม่สิคอยไปน้ำก่อนนะขอนิมนต์ ไว้ไว้ด้วย ให้ควันควายได้พายพอดปอดผู้ขาเนทอดยามมนนอนได้เล่นหา นะ ตอนนี้นั้นผู้ข้าบ่อาจสารสิไปก่อนอาวรณ์ นิมนต์จรตามหลัง ได้สั่งความแล้วขึ้นมาหา แม่ใหญ่เอ้ยฮอดสถานถึงมอง เฮียน ความตน แล้วนาลา เห็นคนมาเอาเสียงกะเว้าดอกสัว เซว ซุ่มพี่น้องเพิ่นบอกว่า ลูกแก่นแก้วสลบเท้าบ่ไหวเตียงนะ โอ้ ตายจริงลูกชายเพชร มาสร้างเป็นเทโนทาว เสียถึงเท้า อิลีบอ มรณะ ลา จากเม สังสิภาคเมไว้ ให้ทนโศกผู้เดีย นเขียวเอ้ยเจ้าผู้เขียวใบหวานเขียวเอ้ยน้องเจ้าผู้เขียวใบหวานเมียนี่แลนหายาทางเหนือใต้บ่ได้อยู่เด้ โน เพิ่นยาคู่เพิ่นบอกเบาว่า